ทุกคนจำเหตุการณ์ได้ไหม ตอนที่อยู่กรุงเทพสองคนเนี่ย เขาอยู่คนละฝั่งประตูใช่ไหมสมมุติว่าประตูบานนี้นะ อยู่กรุงเทพอะนะ เขาจะร้องใส่กันแล้วก็ตะโกนใส่กัน เสียงดังลั่นทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้ดูนะคะ นั่งคุยกันปรึกษากันแล้วนะคะ ดูนะคะ ข้าวปุ้นกับข้าวสุก ความแตกต่างระหว่างที่ กรุงเทพกับขอนแก่นนี่ความแตกต่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ หน้ามือเป็นหลังมือเลย ตอนอยู่กรุงเทพนี่โอ้โหมีแต่ศัตรูกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน พอมาอยู่ที่นี่ การที่เขาย้ายมาอยู่ที่ใหม่ความหลงความลืมก็อาจจะมีบ้างนะคิดว่านะเขาคงลืมด้วยแหละว่าเขาเคยเป็นศัตรูกัน เหมือนเขาว่า เขามาอยู่ที่ไหนกันประมาณนี้เนาะก็เลยลืมนะคะ ก็กลายเป็นผลดีไปที่ทำให้ทั้งคู่มาเป็นมิตรกันนะคะ มาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ข้าวต้มก็เหมือนกันนะคะข้าวต้มโชกุน เนี่ยดูนะคะเนี่ย ดูนะ ดูข้าวต้มนี่จะเดินผ่านข้าวสุกได้ที่ไหนแต่ก่อนนะคะ สองคนนี้เขาผ่านกันไม่ได้นะคะแต่ก่อนเนี่ย ตอนนี้ผ่านได้นะคะแต่ตอนนี้ไม่ไปเอง <laughs> เมื่อกี้เพิ่งผ่านออกมา <laughs> ตอนนี้ไม่ไปเอง สุดแสนจะมีความสุข ความสุขมากสุขใดนะจะเท่าที่บ้านเราใช่ไหมลูก สุขใดจะเท่าที่บ้านเราไม่ไปสักทีเกรงใจ ไม่ไปดีกว่าแม่เกรงใจ พื้นจะเย็นนะคะ อากาศช่วงกลางวันนี่จะร้อนมากแต่ว่าพื้นเย็นนะคะมีลมมาทางหลังตรงครัวนะคะตรงที่เทาๆอยู่นะคะลมมาทางนั้น รอบที่สาม ไม่ไป ตอนออกมาออกมาได้ตอนกลับเข้าไปไม่กล้ากลับเข้าไป <laughs> ข้าวต้ม ต้ม เอาไง จะไปดีไม่ไปดีอ่ะ เอาไงดี เอาไปไปเอา เหนียวเหนียวพาพี่ไปทีอ่ะเหนียวพาพี่ไปหน่อย เหนียวพาพี่ไปหน่อยพี่กลัวลุงปุ้น เกรงใจลุงปุ้นไม่ได้กลัวเกรงใจไปไม่ไปแล้วไม่ไปอีกกลับอีกต้มเอ้ยหลายรอบแล้วลูก ไม่กล้าเข้าไป มาอีกแล้ว มาอีกรอบ มาอีกรอบ เขาเดินกันขวักไขว่เดินกันไปตลอดตัวเองไม่กล้า อ่ะ ไม่กล้าอีกถอยอ่ะกลับ ต้มเอ้ยต้ม ไปเข้าทางหน้าต่างไป โอ้ยจากแสนศัตรูมานอนคุยกัน ศัตรูกันทะเลาะกันกระโดดใส่กันทุกวันอยู่ที่กรุงเทพอ่ะ พอตอนนี้มานอนคุยกันปรึกษากันว่างั้น นะ นอนคุยกัน มีความสุขจังเลยแม่ พวกหนูมีความสุขจังเลยแต่งตัวนะลุง ก็สุข ลุงปุ้นนอนสบายใจ